สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาพบผมครับชาเชี่ยวชาญครับเป็นประจำทุกวันนะครับ แนวทางฟุตบอลเมื่อวานครับที่ให้ไปนะครับให้เลือกเชียร์ทางด้าน over score สองจุดห้า นะครับสลาเวียปาร์คนะครับพบทางด้าน เอ ซี มิลานนะครับในรายการยูโรปาลีกนะครับรอบ สิบหก ทีมท้ายนัดสองนะครับก็เป็นทางด้าน เอ ซี มิลานครับที่บุกไปชนะทางด้านสลาเวียปาร์คจากเช็คไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับแนวทางของเราก็ถือว่าเข้าเป้าไปกันอีกวันหนึ่งนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับรวมถึงทางด้านใต้คอมเมนต์ก็มีทางเข้าเช่นเดียวกันครับหรือจะมาทางทางด้านแอปพลิเคชันเขียวนะครับก็มาได้ที่ทางด้าน ซี เอส เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมฟุตบอลด้วยกันได้นะครับวันนี้หนึ่งคู่หนึ่งสนามครับที่คัดมานะครับให้เพื่อนได้ติดตามแล้วก็เข้าเป้าเป็นพิเศษนะครับก็วันนี้ผมโฟกัสไปที่ลาลีกาของสเปนครับเวลาตีสามครับเป็นทางด้านรีโซเซียดัดครับทีมอันดับหกของตารางครับวันนี้เปิดบ้านพบทางด้านกาดิฟนะครับทีมอันดับที่ สิบแปด ของตารางนะครับรีโซเซียดัดครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็บุกไปชนะทางด้านแกรนาดาไปที่ สาม ประตูต่อ สอง ครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยทางด้านทาเคฟุสะคูเบะนะครับอูมัสคาดิสนะครับรวมถึงด้านมิเกลยาซาบาลนะครับเป็นสามหน้าลุกนะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านมิเกลมิเลโนนะครับรวมถึงทางด้านมาตินชูปิเมนดี้นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับมาฝั่งทีมเยือนครับอย่างทางด้านคาดิฟนะครับในเกมที่แล้วพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านตราหมีแอตติโกมาดริดนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีทางด้านอีบันอัลเรสโคนะครับมิดฟิลด์นะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนในการจัดทัพขุมกำลังครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านกองหน้าคู่นะครับโกเมสจับคู่กับทางด้านฮวนมี่นะครับเป็นตัวล่าสกอร์นะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านรูเบนโซบิโนนะครับรวมถึงทางด้านโรมิดิเก้คูอาเม่นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับมาเข้าสู่ทัศนะส่วนตัวสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่านะครับอีกฝั่งนะครับต้องการลุ้นพื้นที่ในยุโรปอีกฝั่งเลยต้องการดิ้นรนการตกชั้นนะครับก็ถือว่า โมเมนตัมต่างกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าทางด้านคาร์ดิฟนะครับจะอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางครับแต่ผลงานของพวกเขานี่ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสามเกมที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็นัดที่แล้วก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านตาหมีไป สองศูนย์ นะครับ head to head นะครับที่เคยเจอกันครับในรังของท่านโซซิดัดในฤดูกาลที่แล้วก็จบไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็โซเซดัดช่วงนี้นักเตะเนี่ยค่อนข้างที่จะบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มของโซเซดัดก็ดู drop ลงไปนะครับกับเกมวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านกาดิฟทีมเยือนครับใน rate ที่ หนึ่งจุดสองห้า ได้เลยครับผมเชื่อว่ากาดิฟน่าจะแพ้โซเซดัดได้แค่เม็ดเดียวครับหรือไม่ก็จะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะยันเสมอทางด้านโซเซียดัดได้นะครับเกมวันนี้เชื่อว่าทางด้านกาดิฟเอาอยู่แน่นอนครับวันนี้กัดฟันลองไปที่ หนึ่ง จุดสองห้า ได้เลยครับ วอเตอร์แห้งๆไปได้เลยครับที่ทางด้านกาดิฟนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับฝากไว้ด้วยนะครับใต้โปรไฟล์นะครับรวมถึงด้านใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งอย่าลืมครับทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวครับอย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอท่านโชคดีมีชัยครับผมขอบคุณครับ